ช่วงนี้จะไปติดตามสถานการณ์การชุมนุมของกลุ่มคปท.นะคะที่วันนี้ได้เคลื่อนย้ายจากปักหลักอยู่ที่บริเวณแยกอุรุพงษ์มายังถนนราชดำเนินขณะเดียวกันวันนี้ก็มีการต่อต้านพรบนิรโทษกรรมนะคะของกลุ่มคณาจารย์ธรรมศาสตร์ศิษย์เก่าแล้วก็ปัจจุบันที่ได้มีการเคลื่อนพลจากธรรมศาสตร์ก็มาที่บริเวณถนนราชดำเนินเช่นกันซึ่งทั้งสองกลุ่มขณะนี้ก็มาบรรจบอยู่ที่เดียวกันแล้วนะคะเราจะไปติดตามจากคุณ Benjapot Thipkamonsang ที่ขณะนี้อยู่บริเวณถนนราชดำเนินกลางค่ะคุณเบญจพจน์คะ
ครับคุณพุทธภาครับ
ค่ะขณะที่สถานการณ์ในพื้นที่ยังไงบ้างคะ
ที่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์นะครับตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่ทางตำรวจนครบาลรวมถึงตำรวจของภูธรภาค 1 ถึง 7นะครับวางกำลังตำรวจเป็นจำนวนมากพอสมควรนะครับในการรักษาความสงบรวมถึงรักษาพื้นที่สำคัญของทางราชการนะครับซึ่งตรงบริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์แห่งนี้ก็อยู่ใกล้กับทางทำเนียบรัฐบาลที่สุดจุดหนึ่งเช่นเดียวกันและก็กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็ได้ชุมนุมกันอยู่ที่บริเวณแยกจปรนะครับซึ่งตรงบริเวณแยกจปรนั้นก็มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นตั้งแนวคอยดูแลความปลอดภัยรวมถึงสกัดกั้นม็อบอยู่ที่บริเวณตรงแยกจปรจำนวนหนึ่งด้วยนะครับและตรงบริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์แห่งนี้ก็มีแนวแท่ง barrier ทางตำรวจได้ตั้งไว้บนสะพานมัฆวานรังสรรค์เลยนะครับแล้วก็มีเป็นลวดเหล็กหนามนะครับก็ได้มีการนำมาวางไว้เต็มที่สะพานนี้หลังจากตรงบริเวณแท่ง barrier นั้นก็มีแนวของทางตำรวจนั้นตั้งแถวอยู่ประมาณ 10 ถึง 20 แถวนะครับในการรอรับมือของกลุ่มผู้ชุมนุมนอกจากนั้นยังมีการเตรียมรถน้ำนะครับเพื่อที่จะคอยฉีดควบคุมสถานการณ์หากมีความวุ่นวายเกิดขึ้นด้วยนะครับโดยขณะนี้ทางตำรวจส่วนหน้านั้นก็ได้มีการนำเจ้าหน้าที่ตำรวจส่วนหนึ่งไปเจรจากับกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ที่บริเวณแยกจปรด้วยแต่ก็ยังไม่เป็นผลสำเร็จนะครับทางกลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็ยังชุมนุมคัดค้านกันอยู่ที่บริเวณแยกจปรนะครับขณะที่ทางด้านของพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นก็ได้ลงมาควบคุมสถานการณ์ที่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์ด้วยตนเองนะครับโดยขณะนี้ยังอยู่บนรถเครื่องขยายเสียงที่อยู่บริเวณแยกมัฆวานรังสรรค์นะครับก็ยังคอยเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ด้วยตนเองอยู่ที่บริเวณตรงจุดนี้ด้วยนะครับก่อนหน้านี้ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นก็ระบุว่าเป็นห่วงสถานการณ์ที่บริเวณจุดต่างๆที่มีการชุมนุมกันด้วยนะครับในเรื่องของอาจจะมีกลุ่มบุคคลที่3นั้นเข้ามาสร้างความวุ่นวายในจุดต่างๆที่มีการชุมนุมอยู่ด้วยนะครับขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นก็ยังปักหลักอยู่ที่บริเวณแยกจปรตำรวจก็ยืนยันนะครับว่าจะดำเนินการเจรจาเป็นขั้นตอนแล้วก็ปฏิบัติตามกฎหมายก่อนจะเบาไปหาหนักครับคุณพึ่งนภาครับ
ค่ะตรงจุดนี้นะคะคุณเบญจพจน์คะกลุ่มผู้ชุมนุมเขามีความมุ่งหวังหรือความต้องการอะไรในส่วนนี้คะ
ครับจุดของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับก็ได้มีการขึ้นอยู่บนรถขยายเสียงนะครับยังมีการปราศัยแล้วก็ประกาศว่าต้องการที่จะเข้ามาในพื้นที่ตรงจุดนี้แต่ว่าทางตำรวจนั้นก็ได้มีการ ปราศัยกลับไปเช่นเดียวกันนะครับว่าตรงจุดนี้เป็นอยู่ในพื้นที่ของพระราชบัญญัติประกาศใช้พระราชบัญญัติความมั่นคงนะครับก็ยังจำเป็นต้องมีความจำเป็นต้องรักษาพื้นที่ตรงจุดนี้ไว้ก่อนครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะคุณ Benjapot Thipkamonsang ตอนนี้ก็อยู่ที่บริเวณถนนราชดำเนินกลางก็มีการสังเกตการการชุมนุมของกลุ่มคปท.แล้วก็เครือข่ายของนิสิตนักศึกษาแล้วก็เครือข่ายคณาจารย์ที่วันนี้ได้มาจัดกิจกรรมต่อต้านร่างพรบนิรโทษกรรมนะคะซึ่งจุดนี้นะคะอยู่ที่บริเวณแยกจปร.ซึ่งมีอีกหลายจุดทีเดียวที่มีการชุมนุมต่อต้านแล้วก็มีการเผชิญหน้ากันแต่ว่าในสถานการณ์ตอนนี้ที่ผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาก็ยังมีความสงบเรียบร้อยอยู่ค่ะ
ค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะที่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่อาจจะมีความตึงเครียดและจะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนับจากนี้นะคะเพราะว่าคาดการณ์กันว่าจุดหมายของผู้ชุมนุมก็คือการเข้าไปปิดล้อมทำเนียบรัฐบาลในขณะที่มีการประชุมของทางฝ่ายรัฐบาลอยู่นะคะแต่ในขณะเดียวกันทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยืนยันค่ะว่าจะไม่ให้เข้าไปในพื้นที่ที่มีการประกาศพรบความมั่นคงแล้วก็โดยเฉพาะในพื้นที่ของทำเนียบรัฐบาลอย่างแน่นอนถ้ามีความเคลื่อนไหวก็จะได้รายงานให้ทราบในทุกช่วงข่าวของThaiPBS
ค่ะ
ค่ะ